กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลาเชื่องตัวหนึ่งอาศัยอยู่ใกล้หมู่บ้าน วันหนึ่งมันเดินไปในป่าแล้วพบหนังราชสีห์ที่นายพรานฆ่าไว้ ลาเห็นเข้าก็ตาโต เกิดความคิดซุกซน ถ้าเราคลุมตัวด้วยหนังสิงโต ทุกคนต้องกลัวเราแน่ๆ มันจึงค่อยๆ ใช้หนังราชสีห์คลุมตัว เดินองอาจไปทั่วทุ่ง เมื่อสัตว์เล็กสัตว์น้อยเห็นต่างวิ่งหนีด้วยความตกใจ ลารู้สึกสะใจและหัวเราะในใจ แค่นี้ก็ทำให้พวกมันกลัวได้แล้ว แต่เมื่อความหลงระเริงเพิ่มขึ้น ลาเริ่มทำท่าทางโอหัง และสุดท้ายก็ส่งเสียงร้องออกมา ฮีฮีฮี เสียงนั้นไม่ใช่เสียงสิงโต หากแต่เป็นเสียงลาตัวจริง ทันใดนั้นสัตว์ทั้งหลายก็หยุดวิ่ง หันกลับมามองด้วยความแค้นใจ แท้จริงมันเป็นแค่ลา บางตัวถึงกับหัวเราะเยาะ บางตัวโกรธจัดที่ถูกหลอก พากันขับไล่ให้ลาวิ่งหนีไปไกล ลารู้สึกอับอายและเสียใจ เข้าใจทันทีว่าตนไม่อาจหลอกใครได้ตลอดไป เพราะความจริงย่อมเผยตัวตนเสมอ การแกล้งทำเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เป็นอาจหลอกตาคนอื่นได้เพียงชั่วคราว แต่เมื่อเผลอทำสิ่งที่เป็นตัวตนจริงๆ ความลวงก็ย่อมแตกออกมาในที่สุด ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องเล่าทุกเรื่องด้วยนะคะ